ครับ มาดูข้อ ยี่สิบเอ็ด กันเลยครับน้อง น้องอ่านโจทย์เลยครับ ครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ รูทของ x บวกแปดลบหก รูท x x ลบหนึ่งบวกด้วยรูทของ x บวกยี่สิบสี่ลบสิบ รูท x ลบหนึ่งเท่ากับสองนะครับ ตรงนี้นี่เป็นสมการที่ติดกรณอาจจะแก้ยากนะครับ พี่จะแก้วิธีตรงๆที่เหมือนกับคนเหมือนกับหลักการทั่วไปจะแก้นะครับ แล้วจะทำให้ดูว่าวิธีนั้นมันอาจจะใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ มันอาจจะดูยากนะครับถ้าน้องใช้วิธียกกำลังสองเพื่อเอารากออกมานะครับ พี่จะทำให้ดูก่อนว่า แต่พี่จะไม่ทำให้เสร็จนะครับ วิธีนี้ แต่จะทำให้ดูว่าวิธีนี้ การที่มันออกมานี่ มันจะออกมาค่อนข้างยาก หรือว่าจนเรารู้สึกว่าเราทำมาผิดวิธีแล้วเราจะไม่ทำต่อนะครับ เวลาเรายกกำลังสองนี่ เรายังไม่อยากจัดให้มันอยู่ด้านเดียวกันใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรายกกำลังสองกรณมันจะหายไป แล้ว x มันจะรวมกันเป็น สอง x ทำให้ค่า x ยิ่งเยอะขึ้นอีก แต่ถ้าพี่ย้ายไปฝั่งตรงข้าม มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพี่ย้ายไปฝั่งตรงข้าม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ x ของพี่มันจะ cancel หายกัน หายได้ใช่ไหมครับ ก็ลองดูนะครับ พี่จะย้ายตัวน้อยไปดีกว่า ตัวมากจะได้ไม่ต้องคูณเยอะนะครับต่อไปพี่ยกกำลังสองนะครับ ถ้ายกกำลังสอง อันนี้ออกมาก็จะเป็น x บวกยี่สิบสี่ ลบด้วยสิบ รูทของ x ลบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหน้ากำลังสอง บวกด้วยหลังกำลังสอง ใช่ครับ แล้วคราวนี้ก็ลบด้วยสองหน้าหลัง คราวนี้เราก็ต้องดูเงื่อนไขด้วยนะครับ ว่าตอนยกกำลังไปทำให้อะไรเปลี่ยนหรือเปล่า อันนี้เป็นบวกไม่มีผลอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นบวกนะครับ ก็ไม่น่าจะมีผลอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ x ของพี่หาย นี่คือจุดประสงค์ของการย้ายข้างสมการ นะครับ แล้วเอา หก ย้ายมาตรงนี้เป็นลบสี่ใช่ไหมครับ ลบสี่ x ลบหนึ่ง ย้ายมาด้านนี้เป็นลบอะไรครับ บวกยี่สิบใช่ไหมครับ เท่ากับลบสี่ root x บวกแปดลบหก root x ลบหนึ่ง ตอนพี่หารลบสี่ให้หมด ก็ได้เป็น x ลบหนึ่ง ลบห้า เท่ากับ root ของ x บวกแปด ลบหก root x ลบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวดูเงื่อนไขตรงนี้ก่อนเป็นจริงไหม อืม อันนี้ก็ O นะครับ ที่ทำไมพี่ต้องเช็ค เพราะว่าการยกกำลังสองเนี่ย ถ้าสมมติคำตอบเป็นลบ มันทำให้คำตอบกลายเป็นบวกได้ใช่ไหมครับ ก็อาจจะผิดได้นะครับตรงนี้ ยกกำลังสองต่อก็จะเป็น x ลบหนึ่งบวกยี่สิบห้า นะครับ ลบสิบ root x ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ x บวกแปด ลบหก root x ลบหนึ่ง x ก็ตัดหายใช่ไหมครับ พี่ก็จะได้ว่าเป็นยี่สิบสี่ ลบสิบ ของ root x ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับแปด ลบหก ของ root x ลบหนึ่ง ย้ายข้างครับ พี่ก็จะได้ว่าสิบหกเท่ากับสี่ root x ลบหนึ่ง root x ลบหนึ่งเท่ากับสี่ x ลบหนึ่งเท่ากับสิบหก x เท่ากับสิบเจ็ด ถ้าน้องแก้สมการแบบนี้อสมการแบบนี้โดยตรงเลย น้องจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า x เท่ากับสิบเจ็ดใช่ไหมครับ ซึ่งคำตอบข้อนี้เนี่ยผิดนะครับ x สิบเจ็ดใช่อยู่จริง ลองเช็คก็ได้ คำตอบข้อนี้จะมีหลายหลายอันมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าดูแค่นี้เฉยๆนี่ ถ้าใช้วิธียกกำลังธรรมดานี่ อาจจะไม่ได้คำตอบ แต่เรามาเช็คก่อนว่ามันสอดคล้องไหม ยี่สิบห้าลบหก คูณกับสี่ บวกด้วยรูทสิบเจ็ด บวกด้วย ยี่สิบสี่ ลบด้วยสี่สิบ อันนี้ก็จะออกเป็นรูทหนึ่งบวกรูทหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่ง อันนี้ก็เท่ากับสอง ซึ่งนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับ แต่ว่าคำตอบข้อนี้ไม่ครบ ถ้าเราทำอย่างนี้คำตอบไม่ครบแน่นอน เพราะว่ามันมีรูทซ้อนกันหลายอันมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะใช้การสังเกต น้องลองสังเกตดูว่าตัวนี้นี่ มี x ลบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่มาสังเกตตัวแรกก่อนดีกว่านะครับ ถ้ามันมี x ลบหนึ่งพี่ก็อยากทำให้มันมี x ลบหนึ่งเหมือนกันนะครับ พี่จะเอา x ลบหนึ่งแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นบวกเก้าใช่ไหมครับ แล้วก็ลบหก root x ลบหนึ่งเอ๊ะเก้ากับหกคุ้นๆไหมว่ามันคืออะไรตรงนี้ ถ้าดูดีๆนะครับ root x ลบหนึ่งกำลังสองบวกสองหน้า หลังก็ต้องเป็นลบสามใช่ไหมครับ ถึงเป็นลบหกพอดีเลยเป็นเก้าก็บวกสั่งหลังกำลังสองเพราะฉะนั้นอันนี้จะออกมาเป็นอะไร อย่าลืมครับ ต้องเป็น absolute เท่านั้น เดี๋ยวก่อนเป็น absolute อย่าเพิ่งข้ามขั้น จะเป็นลบ root x ลบหนึ่งลบสามทั้งหมดกำลังสองนะครับตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น absolute ของ root x ลบหนึ่งลบด้วยสามทำนองเดียวกัน คราวนี้มาดูตัวที่สอง รูทของ x บวกยี่สิบสี่ ลบด้วยสิบ root x ลบหนึ่ง ถ้าพี่เขียนใหม่พี่ก็เขียนเป็นอะไรครับ รูทของ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ x ลบหนึ่งไปแล้วครับก็ บวกสอง หน้าหลังตรงนี้ก็ต้องคูณกับห้า ลบหนึ่งแล้วก็ต้องบวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าก็มีห้ากำลังสองพอดีเลยใช่ไหมครับตรงนี้ คูณกับลบห้า บวกลบห้ากำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะออกมาเป็น absolute ของเดี๋ยวก็อันนี้ก็ได้เป็น root ของ อะไรครับ root ของ x ลบหนึ่งลบห้าทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมอันนี้ก็จะออกมาเป็น absolute ของ root x ลบหนึ่งแล้วก็ลบห้านะครับ ครับถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมมันออกมาตามที่เราอยากได้ไม่ต้องไปยกกำลังสองสมการเลยให้ปวดหัว เพราะฉะนั้นสมการของเราตอนนี้คืออะไร สมการตอนแรกของเราคือตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่เราเปลี่ยนใหม่แล้วอันนี้คืออะไรครับได้มาเป็น root ของ x ลบหนึ่ง ลบสาม บวกด้วย root ของ x ลบหนึ่ง ลบห้าเท่ากับสอง เอ๊ะคราวนี้จะแก้ยังไงมี absolute absolute ต้องดูค่าวิกฤตใช่ไหมครับ ครับการแก้สมการ ค่าสมบูรณ์ ให้พิจารณาเป็นช่วง ตามค่าวิกฤตนะครับ นี่เป็นหลักการ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้พี่จะมองใหม่ พี่จะกำหนดให้ กำหนดให้ a ของพี่เป็น root ของ x ลบหนึ่งเพราะพี่ยังไม่อยากพิจารณา x ลบหนึ่งตอนนี้ นะครับ พี่จะได้ว่าอะไร ตอนนี้ พี่จะได้ว่า absolute ของ a ลบสาม บวกกับ absolute ของ a ลบห้า ตรงนี้จะเท่ากับสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเคยรู้มาแล้วว่า absolute ของ x นี่ จะมีค่าเท่ากับ x เมื่อ x มากกว่าศูนย์ มีค่าเท่ากับศูนย์เมื่อ x เท่ากับศูนย์และมีค่าเท่ากับลบ x เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามันค่า x มากกว่าศูนย์แล้วมันก็ออกมาเป็น x เลยใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันออกมาเป็นศูนย์นี่ ถ้ามันออกมาเป็นศูนย์ เป็นได้อย่างเดียวคือ x เป็นศูนย์แต่ถ้ามันเป็นจำนวนลบค่าสมบูรณ์มันต้องเป็นบวก ก็เลยต้องใส่ลบเข้าไปอีกทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เจ้าตัวนี้นี่ x ถ้าพี่มองดู a ลบสามนี่ ค่าวิกฤตคืออะไรครับ วิกฤตคือ a เท่ากับสามใช่ไหมครับ a ลบห้าค่าวิกฤตคืออะไรครับ a เท่ากับห้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูเส้นจำนวน พี่ก็เลยจะพิจารณาเป็นห้าเอ่อเป็น สามช่วงแล้วกันครับ เอาช่วงที่มันรวมตรงนี้ กับอีกสองช่วงที่มันไม่รวมจะได้ครบเลยนะครับ ก็ได้เป็นลบ infinity ถึงสาม union กับ ปิดสามปิดห้า แล้ว union กับเปิดห้า เปิด infinity นะครับ สามช่วงที่พิจารณา ช่มาดูกันกรณีที่หนึ่ง A อยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ลองดูนะครับ ถ้า A อยู่ในช่วงนี้แสดงว่าอะไร A น้อยกว่าสาม ถ้า A น้อยกว่าสามก็แสดงว่า A ลบสามน้อยกว่าศูนย์ถ้า A ลบสามน้อยกว่าศูนย์ก็แสดงว่า absolute ของ A ลบสาม จะมีค่าเท่ากับสามลบ A จริงไหมครับ จากสูตรที่พี่ให้ไปแล้วเมื่อกี้ คราวนี้มาดู ถ้า A น้อยกว่าสามแล้วก็แสดงว่า A น้อยกว่าห้าใช่ไหมครับ เพราะสามน้อยกว่าห้าแสดงว่า a ลบห้าก็ต้องน้อยกว่าศูนย์เหมือนกัน ก็ได้ว่า a ลบห้าต้องมาเท่ากับห้าลบ a ใช่ไหมครับ เพราะพี่จะได้ว่าไอ้สมการ absolute a ลบสามบวก absolute a ลบห้านี่เท่ากับสอง มันก็คือสามลบ a บวกห้าลบ a เท่ากับอะไรครับ เท่ากับสอง พี่ก็จะได้ว่าแปดลบ สอง a มีค่าเท่ากับสองที่ สอง a ของพี่มีค่าเท่ากับอะไรครับหก a มีค่าเท่ากับสามแสดงว่าอะไร a เป็นสามได้ไหมไม่ได้เพราะว่าอะไร a ต้องไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับสามเพราะว่าสามไม่อยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราได้ว่า กรณีที่หนึ่งไม่มีคำตอบนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้ตอนแรก คราวนี้มาดูกรณีที่สองกัน กรณีที่สองคือ a อยู่ระหว่างสามกับห้ารวมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นได้ว่าอะไร a ระหว่างสามอยู่ระหว่างห้าใช่ไหมครับ ถ้าพี่ดูพี่ได้ว่า a ลบสามของพี่นี่มากกว่าศูนย์ใช่ไหมครับ ก็เลยออกมาได้ว่า absolute ของ a ลบสามจะออกมาเท่ากับ a ลบสามแต่ตรงนี้คืออะไร a น้อยกว่าห้าก็จะว่า a ลบห้าจะน้อยกว่าศูนย์ออกมาจะได้ว่าอะไร a ลบห้าก็ต้องออกมาเป็นห้าลบ a ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สมการตัวนี้นี่คืออะไร ก็เขียนใหม่ได้เป็น a ลบสามบวกห้าลบ a เท่ากับสอง ตรงนี้ออกมาได้อะไรสองเท่ากับสองแสดงว่าอะไร แสดงว่าช่วงนี้เป็นจริงหมดใช่ไหมครับ แสดงว่าสามกับห้าใช้ได้ เขียนแค่นี้แล้วกันไม่เขียนเยอะ คราวนี้มาดูกรณีที่สาม A เป็นสมาชิกของช่วงเปิดห้าไปถึง infinity ก็แสดงว่า a ต้องมากกว่าห้าใช่ไหมครับ ถ้า a มากกว่าห้าแสดงว่า a ลบห้าต้องมากกว่าศูนย์หรือพูดง่ายๆคือ absolute ของ a ลบห้าออกมาเป็น a ลบห้าแต่ถ้า a ลบห้าก็แสดงว่า a มากกว่าห้าแต่ห้ามากกว่าสามก็แสดงว่า a ลบสามก็ต้องมากกว่าศูนย์หรือแสดงว่า absolute ของ a ลบสามก็ออกมาเป็น a ลบสามเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ทำต่อได้นะครับ <coughs> ก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่า สมการนี้นี่ a ลบสามบวกด้วย a ลบห้าเท่ากับสองเขียนใหม่ได้เป็น a ลบสามบวก a ลบห้าเท่ากับสองหรือว่าคือ สอง a ลบแปดเท่ากับสอง สอง a เท่ากับสิบหรือ a ตัวเดียวของน้องคือห้าเพราะฉะนั้นห้าใช้ได้ไหม ไม่ได้เพราะห้าไม่อยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นได้ว่าห้าไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าห้าไม่อยู่ในช่วงของเปิดห้าเปิด infinity แสดงว่ากรณีที่สามไม่มีคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่ใช้ได้ใช้อันเดียวคืออะไร a อยู่ในช่วงสามกับห้าหรืออะไรครับ ตรงนี้แปลว่าอะไร อย่าใช้ตัวนี้ก็ใช้ ไอ อี ใช้ว่า a มีค่าอยู่ระหว่าง มีค่าต่ำสุดคือสามสูงสุดคือห้าตอบเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ โจทย์ไม่ได้ให้ a มา พี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ น้องอย่าลืม พี่กำลังมองว่า a นี่คือ root x ลบหนึ่งใช่ไหมครับเพราะน้องจะได้ root x ลบหนึ่งมีค่าอยู่ระหว่างห้ากับสามในเมื่อมันเป็นจำนวนเต็มบวกแล้วใช่ไหมครับ พี่ก็ยกกำลังสองได้เลย ไม่มีปัญหา ไม่ต้องสนใจเรื่องลบ เท่ากับเก้าบวกหนึ่งก็จะได้ว่า x อยู่ระหว่างสิบกับยี่สิบหกเป็นคำตอบใช่ไหมครับ เพราะน้องก็จะได้ว่าช่วงสิบปิดสิบปิดยี่สิบหกก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับสำหรับข้อนี้ก็เลยตอบปิดสิบปิดยี่สิบหกนะครับ หรือน้องจะเขียนเป็นเซตก็ได้นะครับว่าเซตของ x เป็นจำนวน จริง โดยที่ x มีค่าอยู่ระหว่าง สิบ กับ ยี่สิบหก รวมหัวท้ายด้วยนะครับ วิธีการเขียนเซตก็เขียนได้หลายแบบใช่ไหมครับ ครับ สังเกตว่า ข้อนี้นี่ ถ้าน้องแก้สมการโดยตรงโดยการย้ายไป แล้วลบออกแล้วกำลังสองน้องจะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหลายอย่าง แล้วก็ดูด้วยในขั้นตอนแต่ละขั้นที่ทำไป ค่า x ยกกำลังสองคำตอบหายหรือเปล่า เพราะว่ามันทำให้คำตอบที่เป็นเหมือนกับค่าที่เป็นลบกลายเป็นค่าที่เป็นบวก หรือคำตอบเกินหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวิธีนั้นจะเสี่ยงมากใช่ไหมครับ เหมือนกับที่พี่หาให้ดูตั้งแต่ต้น พี่ทำการย้ายข้างสมการและกำลังสองมา และแก้สมการไปเรื่อยๆ ได้ออกมาตัวเดียวเองคือ x เท่ากับสิบเจ็ด ซึ่งมันก็จริงอยู่เพราะมันอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับ แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบตัวเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองมาใช้วิธีการสังเกตดูใช่ไหมครับสำหรับข้อนี้ หมายความว่าอะไร หมายความว่า น้องต้องมีเซนส์แหละ บอกว่าตัวนี้นี่กับตัวนี้ มันสามารถเขียนอะไรในรูปอื่นได้ ถ้าน้องลองสังเกตดีๆคือ x ลบหนึ่ง เอ๊ะ ถ้าน้องลบหนึ่งออกมันบวกเก้า เก้ากับหก มันเหมือนกับเคยเห็นในฟอร์มกำลังสองใช่ไหมครับ อันนี้ยี่สิบห้ากับสิบ ก็อยู่ในฟอร์มกำลังสอง เพราะอะไร สามกำลังสองเป็นเก้า สามคูณสองเป็นหก ห้ากำลังสองเป็นยี่สิบห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ แล้วมันมีสูตรคือ x กำลังสองบวก หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้ใช่ไหมครับ น้องก็ต้องเหมือนกับพยายามมาแต่งดูนะครับ พยายามมา สร้าง ออกมานะครับ น้องก็เลย ดูตัวนี้ก็ออกมาอย่างสวยงามคือ ตัวนี้ออกมาเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ออกมาเป็นสวยงามเหมือนกันเพราะตัวนี้คือตัวนี้ แต่ถ้าน้องดูลึกไปกว่านั้นคือ น้องมองตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน และคำตอบเป็นสอง ถ้าคำสมมติว่าค่ามันอยู่ระหว่างสามกับห้ามันจะหักกันออกมาเป็นสองพอดี แสดงว่าคำตอบช่วงนี้เป็นช่วงเลยใช่ไหมครับ มีเยอะมาก มีหลายตัวเลย เพราะว่ามันลบกันพอดี แต่ว่าอันนี้คือความคิดคิดนอกกรอบเหมือนกับคิดกระดาษทดของเรา ไม่แสดงวิธีทำ แต่ถ้าแสดงวิธีทำ น้องก็ แก้ต้องแก้อสมการออกมา สมการออกมานะครับ เพื่อที่สะดวกพี่ก็เลยกำหนดให้ a เท่ากับ root x ลบหนึ่ง ก็เป็น a ลบสามบวกด้วย absolute a ลบห้าเท่ากับสอง การแก้สมการค่าสมบูรณ์เนี่ย เราก็ต้องหาค่าวิกฤตใช่ไหม ค่าวิกฤตคือค่าที่อะไร ค่าที่ทำให้ absolute มันออกมานะเป็นตัวมันเองหรือเป็นลบของตัวมันเอง จุดนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือค่าวิกฤตเป็นสามค่าวิกฤตเป็นห้าพี่ก็เลยพิจารณาช่วงกี่ช่วง ทั้งหมด สามช่วงนะครับ สามช่วง ก็ใช้คุณสมบัติตรงนี้แหละไปแก้เอา ในแต่ละช่วง ใช่ไหมครับ กรณีที่หนึ่งก็ใช้ไม่ได้ ได้ออกมาว่า a เป็นสามแต่สามไม่อยู่ในช่วง นะครับ ต่อไปกรณีที่สอง กรณีที่สองเผอิญอย่างที่พี่บอก มันออกมาตรงนี้ และอันนี้มันตัดกันพอดีเลย และนี้มันตัดเหลือสองพอดีเลย ซึ่งสองเป็นสิ่งที่ต้องการหา เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งช่วงเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าในเมื่อใช้ทั้งช่วงตัวนี้มันจะออกมาเป็นลบ ตัวนี้มันจะออกมาเป็นบวก แล้วว่ารูปทั่วไปของมันหักกัน ก็จะออกมาเป็น ออกมาเป็นบวกเสมอออกมาเป็นสองเสมอใช่ไหมครับ เพราะเพราะฉะนั้นจะได้ว่าช่วงนี้นี่ ใช้ได้ตลอดเลย แต่ไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังสมมุติค่า a อยู่ ส่วนกรณีที่สามใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำตอบมันเป็นห้าแต่ห้าไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ เพราะว่ามันปิดมันเปิดห้าไว้ เพราะน้องจะได้ว่ากรณีที่สาม สองใช้ได้อันเดียวคือ อันนี้ แต่นี้คืออะไร อันนี้คือค่าของ a ใช่ไหมครับ ซึ่งน้องได้กำหนดค่า a ไว้แล้วว่า a คือ root x ลบหนึ่ง น้องก็เลยมาใส่ลงว่า root x ลบหนึ่งต้องมีอยู่ระหว่างค่าสามกับห้ารวมหัวท้ายด้วยสุดท้ายน้องก็แก้ไปแก้มาน้องจะได้ว่า ปิดสิบปิดยี่สิบหกก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็เลยเคยตอบปิดสิบปิดยี่สิบหกน้องจะตอบว่าเป็นเซตของ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่ x มีค่าตั้งแต่สิบไปจนถึงยี่สิบหกแบบนี้ก็ได้นะครับ ครับ ลองไปทบทวนข้อนี้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ